ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า สวัสดีจ้า นุ้ยหัวล้านออกมาทุ่งนาได้แป๊บนึงพี่น้อง หลานนอน ยายนุ้ยก็ออกมาทุ่งนามาหาน้องเตยเลยล่ะจ้า จักว่าเฮ็ดหยังดอก โอ้ย มาอีหล่าเอ้ย เป็นจั่งใดน้อ ทางพุ้นน้อ ยายนุ้ยบ่นั่นเลย อีหล่าเอ้ย โอม อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง อีหล่า คนมาเบิ่งคลิปยายนุ้ยเด้อ บ่มีหยังสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เออ อยู่กับอีหล่าละมื้อเนี่ย เบิ่งแต่รูปก็ได้ดอก บ่เห็นตัวอีหล่าก็เบิ่งแต่รูปอีหล่าก็ได้ดอกเนาะล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เออ เพราะอันเซาคิดฮอด เออ เป็นจั่งใดบุ น้องเตยก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่พี่น้อง เฮ็ดหยังกินบุ เออ เฮ็ดหยังกินบุเนี่ย น้องเตยก็ได้
สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า น้องเตยเฮ็ดหยังกินสู่ท้องหมีบุเนี่ยพี่น้องเบิ่ง
อ่ะ ทอดหมูให้ท้องสู้กัน ท้องมีกินข้าว
เบิ่ง เบิ่ง ท้องหมีบ่ไปใส่เด้พี่น้อง เฝ้าน้องเตยอยู่เนี่ย อ๋อ ไปใส่บ่ได้ว่าซั่น น้องเตยทอดหมู
ทอดหมูให้ท้องหมี
โอ้ ทอดหมูท้องหมีกับคนนะพี่น้อง
คนใส่กันจ้ะ ซอยกินนำกัน
กินนำกัน มีหยังก็กินได้ล่ะอยู่นะ อันหมูกับหมูเศษเอาแล่ออกจากเฮ็ดส้มนั่นล่ะพี่น้อง
แม่นจ้า
<laughs> เออ แล่มันแล่หยังออกจากเฮ็ดส้ม แล่เอ็นออกเนาะ
จ้า
เออ น้องเตยก็เฮ็ดไป กินไปอยู่นะ มื้อนี้เด็กน้อยไปโรงเรียน
เรียนหมดแล้ว
น้องมิวก็ไปทำงาน พี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว อัน สิเฮ็ดแนวกินไปอยู่เด้ ไปกินข้าวไป
เออ ก็สิลองกินข้าวนำน้องเตยเบิ่งเนาะมื้อนี้พี่น้อง เออ เฮ็ดหยังกินหน่อย
เอาละก็มีละพอเนาะ
เออ ส่ำนั้นละเลี้ยงแล้ว สุกแล้ว
มันสิแข็งแม่นมันหยัง
เออ แม่น
ติดแขวบ่ว่าติดปวดฟันเนี่ย แค่นี้พอ
ทอดหมู
ใส่หยัง ใส่หญ้า ใส่หญ้า โอ้ ใส่ปุ๋ย ใส่หญ้าปะนะ
ใส่ปุ๋ยหญ้าท่านพี่น้องนะ ช่วงนี้มีแต่หญ้าเด้อ นั่นล่ะ ผลของการบ่ฉีดยาหญ้าเนาะ ก่อนนั้น ก่อนหว่านน่ะพี่น้อง สิเป็นจั่งซี้ล่ะ คันยายนุ้ยบ่ฉีดยาหญ้าก่อนหว่านก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หญ้ามันแฮงอีหลีจ้า ว่าซั่น บ่ได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะจ้า เออ น้องเตยได้หยังกินข้าว ได้ทอดหมู ได้ทอดหมูกับหยังบุเนี่ยพี่น้อง ไปเบิ่งดู พาข้าวมีหยังแน่ เออ พาข้าวมีหยังแน่บุ เบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย ป่นเห็ดปวกพี่น้อง มา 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 เออ ป่นเห็ดปวกพี่น้อง กับทอดหมู ไป ยกไป
กัน
อ่ะ พี่น้อง เตยสิกินข้าว ท่านข้าวเช้าเลยนะพี่น้อง ข้าวเช้า ข้าวเช้า
ข้าวเช้า กินข้าวเช้า
อ๋อ กินข้าวเช้า โอ้ เอา กิน กิน กินก่อน ไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ อิหยังก็กินไป ตามมีตามเกิดนี่ละ นั่น ท้องมีย่างมาแล้ว ว่าแต่อันนั้นน้องเตยขยับตัวไปใส่ ย่างนำก้นรถพี่น้อง โอ้ย ยอมหลายพอละ
ย่างอยู่สิ ถ้ากินข้าว เข้าห้องน้ำก็ไปค้างอีก อีกอยู่ อยากกินข้าว พี่น้อง
กินข้าว กินข้าว เอา เอา กิน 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 กิน
เจ้าไปเอาแม่ เจ้าไป
เออ
เจ้าตักข้าวมากินน้ำข่อย
เออ กินข้าวซั่นพี่น้อง เอา
มันมืดเนาะพี่น้อง
อันศาลาน้อยก็ฮอดไสแล้วบุ ศาลาอันน้ำปั่นน่ะ
โอ้ รออันหลังคากับพื้น
อ๋อ รอหลังคา
พี่หมอท่านได้ว่างพาไปเอา เพราะว่าพี่ชาติ เพราะธนศักดิ์รื้อถอน เราอั่นไปรื้อของอยู่ บัดนี้บ่ได้เอาของมาส่ง มีเวลาได้เอามาส่ง ทางงานเพิ่นหลาย ต้องหารถไปเอาใส่พี่น้อง รถเพิ่นบ่อยู่กับคัน
ก็เลยไป
รอเบิ่งก่อนค่ะ รอพี่หมอ เพราะว่าต้องไปเลือกเอาของนำ
รอเบิ่งก่อนเนาะ
หรือจังใด รอเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง
รอเบิ่งก่อน พี่น้องเอิ้นอีหลาน้อยกินข้าวนำก่อน
มาที่มา
มาอีหลาน้อยเอ้ย
ไปเฮ็ดเสร็จแล้ว
อีหลาอุ๋งอิ๋งมากินข้าวเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ป่นเห็ด ป่นเห็ด
กินข้าวนำมันน้องเตยเด้อ
ป่นเห็ดกินข้าว
ป่นเห็ดปวก
ป่นเห็ดปวกครับ ทอดหมู มาจ้ะ กินข้าวนำกันนี่
ป่นเห็ดปวก ทอดหมู
ส่วน
แซ่บเลยนะพี่น้อง แบบนั้นแซ่บแซ่บเลยนะ
โอ้ เสียง กินก่อนหมู่ กินก่อนยายหนุ่ยมา
เออ กินก่อน เดี๋ยวยายหนุ่ยไปเบิ่งศาลาน้อยก่อน พาพี่น้องไปเบิ่งศาลาดำปั่นก่อนเด้อ
แต่ว่าเผ็ดเผ็ด ว่าสิเฮ็ดบ่เผ็ดเด้ แต่ว่าสิเผ็ดแฮงเท่านี้ มาพี่น้อง ข้าว
โอ้ย แซ่บหลาย ไปพี่น้อง เฮาไปเบิ่งอันศาลาเนาะ ว่าฮอดไสแล้ว ไปเบิ่งความเคลื่อนไหว
เอาคือบ่ได้ใส่น้ำตาล มันคือหวาน
หวานเห็ดปวก ไปจ้า ไปเบิ่งศาลาก่อน เบิ่งศาลาน้ำปั่นฮอดไสแล้ว หวังว่าคงสิอันแล้วทันอันหน้ายายหนุ่ยเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สิได้กินน้ำหวาน พอแก้เบาหวานเนาะพี่น้อง รอพื้นกับรอหลังคาพี่น้องเอ้ย เออ ก็ได้ ใกล้แล้วล่ะพี่น้องใกล้แล้ว ข้าวเพิ่นก็งามงาม ข้าวยายนุ้ยก็งามอยู่ ก็บ่งามสู้เพิ่นดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายเนาะ เฮาใส่น้อยๆไป เพราะว่าใส่คนเกี่ยว เฮาบ่ต้องเอาให้มันงามหลายดอก มันสิล้มเนาะพี่น้อง มันสิล้ม เอาล่ะจ้า ข้าวเพิ่นวิ่งเว้า รถเฮียธนพัฒน์ก็จอดอยู่เด้อพี่น้อง จอดอยู่นี่ล่ะ รถเก๋งก็จอดอยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะจ้า บรรยากาศโดยรวมนะพี่น้องเนาะ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยายนุ้ยก็ออกมายามว่างๆ ก็บ่ได้ออกมาดูเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่ ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดที่เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ยายนุ้ยก็ดีใจอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยหัวล้าน เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าพี่น้อง เอาละ เข้ามาเยี่ยมยามน้องเตย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า